อ่าตอนนั้นจะถือว่าตอนนั้นก็จำบ่ได้แน่อีเนาะพ่อปองก็ได้เลย ก็ก็สิมีเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะตอนข้าน้อยเริ่มป่วย ก็ก็ขอบคุณพระเจ้า ข้าน้อยก็ป่วยแล้วแต่ก่อนก็ป่วยไปป่วยมาเนาะก็ป่วยมาป่วยไปอยู่น่ะก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะที่ข้าน้อยก็ได้รู้จักกับพระเจ้า พระเจ้าก็ได้ปลดปล่อยสิ่งที่ข้าน้อยเจ็บป่วยเคยป่วยเนาะแต่ก่อนก็ เคยไปหาหมอ หมอก็จนว่าเอาบ่อยู่ว่าซั่นซะหมอก็คือว่าแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าข้าน้อยก็พระเจ้าได้เลือกมาก็พระเจ้าก็ได้ปลดปล่อยข้าน้อยอีก ตอนที่ว่าข้าน้อยเคยป่วย ป่วยหลายแล้วไปโรงหมอหมอก็ หมอเขาก็หัวขวัญเนาะไปหาหมอหมอก็หัวขวัญว่าเล่าอาการสู่เขาฟังเขาก็หัว เขาก็ว่าโอ้ย จะแม่นอีหยังเด้อก็ดีเขาก็ว่าก็เลยก็ก็ เขาบ่ฮู้ว่าสิรักษาแบบใดหั้นนะก็ข้าน้อยก็เบิดเงินก็มาอยู่ ก็ก็ขอบคุณพระเจ้าก็พระเจ้าได้เลือกมาอยู่สิ่งนี้ข้าน้อยก็ได้หลุดไปเนาะสิ่งที่ว่าเคยเจ็บป่วยหั้นนะป่วย เคยป่วยเรื่อยๆว่าซั่นซะฮอดยามที่มันสิป่วยแล้วมันก็ป่วยหั้นนะก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ที่พระเจ้าได้ปลดปล่อยที่ข้าน้อย
ตอนที่นอนใส่ผ้าสดิตัวตัวลอยอ่า
อ๋อ เออก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะตอนนั้นก็ อ่า ก็พอปองไปนอนเนาะอธิษฐานเนาะข้าน้อยก็ แบบป่วยหนักๆหั้นน่ะพี่น้องขึ้นมาก็เขาก็สิย้าน ข้าน้อยว่า ตามความเชื่อเดิมเขาเนาะเขาก็ว่าโอ้ยบ่รอดดอกพี่น้องขึ้นมาเขาก็ เขาก็ว่าบ่รอดดอกคันเป็นแนวนี้ข้าน้อยก็นอนน้ำตาไหลข้าน้อยก็แบบมั่นใจว่า ข้าน้อยบ่ตายพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าเฮาได้อยู่กับพระเจ้าแล้วนะข้าน้อยแบบว่าอุ่นใจนะพระเจ้าว่าบ่ให้กังวลเลย ก็ข้าน้อยก็ลุกบ่ไหลนอนนอนอย่างเดียวนอนน้ำตาไหลก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ก็ข้าน้อยก็นอนก็ฝันแบบว่าพระเจ้า ให้เห็นนิมิต แบบว่าบ่ฮู้ว่าสิ่งใดเนาะพระเจ้าสิแบบว่าพระเจ้าอยากปลดปล่อยก็มี อีหยังก็บ่ฮู้เนาะสิลอยลงมาหาข้าน้อยเนาะข้าน้อยก็แบบนอน โตโตข้าน้อยก็ลอยขึ้น อันก็ก็ลอยมามาหาข้าน้อยเนาะข้าน้อยก็ลอยขึ้นไป ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะก็ส่ำนั้นเนาะข้าน้อยก็ได้เห็นพระเจ้าก็แบบว่า ให้เฮามั่นใจ อ่าเฮาสิมาช่วยเหลือบ่ให้เจ็บป่วยอีกนะก็ขอบคุณพระเจ้า
บัดบัดนี้เมื่อเมื่อสิแจ้งแจ้งตามาแล้วก็ลุกย่างบ่ไหลเนาะ
เออ <laughs> ก็ลุกย่างบ่ได้ ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ
เพราะว่า
พ่อปองเออข้าน้อยย่างบ่ได้ก็
ห้าวันบ่
เออ ประมาณนั้นแหละก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ก็ได้พ่อปองก็อธิษฐานให้ให้ใส่ความเชื่อเอาจะไม่เอ่อจะลุกย่างเบิ่ง ปะปองเลยว่าสิเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะเจ้าเจ้าเชื่อ ขะน้อยก็ปะปองก็อธิษฐานแล้วขะน้อยก็ย่าง ก็ใส่ความเชื่อ ก็ขะน้อยก็ย่างไหล <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะก็พระเจ้าได้ช่วยได้รักษาเยียวยาเฮาเนาะ ก็ขอบคุณพระเจ้า ก็สิมีส่ำนี้เนาะ
ขอบคุณเจ้าเนาะ
เออฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าก็น้อยก็เชื่อก็มั่นใจได้ค่ะ ก็พระเจ้านี่ดีอีหลีก็น้อยก็บ่เคยปะวางเนาะถึงสิเจ็บปวดส่ำใดขะน้อยก็มนมากก็บางเช้าก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะขะน้อยก็แบบว่ามันกวนเฮาแต่ว่าอยากให้เฮามาเนาะขะน้อยก็อธิษฐานในใจสั่งออกไปเลย แบบว่าเฮาขี่รถได้มันก็โอนโอนโอนโตนะแบบน่วงลงเลยปะปองก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะขะน้อยก็ สั่งออกไปเลย ก็เออก็สิมีคำพยานตื่นอีกเนาะตื่นอีกก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะมื้อวานนี่ขะน้อยก็ไปขายหอย
อ่า
เงินก็บ่มีก็ก็ <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะก็ว่าบ่มีอยู่ในเรือนเฮาเนาะแบบว่ากับบ่อื่นก็มีดอกธนาคารก็มีเนาะแต่ว่าสิ่งที่เฮาขาดไปในเรือนเฮานะเฮาบ่คิดว่าอันก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะขะน้อยก็ไปขายหอยสิได้อยู่บ่น้อ ร้านก็อยากกินขนมแห้ง อ้าว ร้านก็สิกินขนมมื้อนี้เงินก็ อ้าวจะได้น้อมื้อนี้พระเจ้าเอ้ยลูกนี่สมามินแท้เด้เงินนี่ก็อ้าวบ่เป็นหยัง ก็แบบว่าคือก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะพระเจ้าก็แบบว่าให้อบอุ่นบ่เป็นหยัง เฮาเฮาสิให้เจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะก็ก็น้อยก็คุยไปเลยขายหอยไปเลยก็คุยกับพระเจ้าเนาะ ก็ไปขายให้สมมุติสมมุติก็ติดหนี้อีกอ้าวคือเป็นจังซี่เท่านี้ขน้อยสิได้เงินบ่เนาะพระเจ้าก็ว่าเจ้าต้องมั่นใจ ขน้อยก็แบบว่าเฮาสิให้ แบบให้มั่นใจโอ้ยขน้อยก็เอออุ่นอุ่นอุ่นใจกับพระเจ้าก็โง่มา ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะก็ไม่เห็นเงินเขาเฮียสาวหาพันเนาะก็ขอบคุณพระเจ้ากันหน่อยว่าขอบคุณพระเจ้ากันหน่อยได้เงินแล้วพระเจ้าแล้วพระเจ้าพระเจ้าขอบคุณพระเจ้ากันหน่อยว่าโอ้พระเจ้าดีร้ายกันหน่อยเออพระเจ้าฮู้ใจทุกอย่างเออขน่อยขน่อยก็ได้มาขอบคุณพระเจ้าลูกสรรเสริญพระองค์พระองค์เป็นพระองค์เป็นที่ฮู้ใจลูกอีหลีอีหลอ
เจ้าก็มายิ่งใหญ่ใช่ไหม หายอยู่
ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ขอบคุณพระเจ้าอีกคนนี้นะขอ